จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ติ๊บเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นบ้านวันที่ยี่สิบเนาะค่ะ ผู้ผู้เลิกมาจากกรุงเทพกรุงไทยค่ะ ปีใหม่เนาะค่ะ ผู้เลยอยากได้ติ๊บกะ มาซื้อได้เนาะค่ะเฮือนป้าจีเนาะค่ะ บ้านเฮานี่ละค่ะ ไทยบ้านเฮานี่ละเนาะ ผู้เลยอยากได้สนจิตสนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ ทำละขึ้นบ้านเนาะค่ะ มาเด้อค่ะ มาเอาติ๊บไปไว้เสิร์ฟข้าวเนาะค่ะ ติ๊บมืองามๆค่ะ ติ๊บไม้ไหลเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เลยสนจิตสนใจก็สั่งได้เนาะค่ะ พี่น้องขึ้นจากกรุงทอกกรุงเทพเนาะค่ะ ขึ้นมาหลังจากวันหยุดปีใหม่หยุดยาวเนาะค่ะก็มาซื้อได้เนาะค่ะ ติ๊บข้าวค่ะ ติ๊บงามงามค่ะพี่น้องมีแต่ติ๊บงามๆเนาะค่ะ มาซื้อได้เนาะค่ะ ค่ะฉันกับพอสำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ